ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ map มีชื่อว่า Sword Simulator นะครับ ก็วันนี้ เห็นคอมเมนต์1หรือ 2 3 4 คอมเมนต์นะครับผม ว่าพี่ครับเล่น map Sword Simulator ให้หน่อยนะครับพี่ผมอยากให้พี่ลองรีวิวแบบนี้ดูนะครับ พี่จัดให้แล้วครับนุ่นหนูน้องๆ โอเคครับ ก็อันนี้คือพี่เพิ่งเข้ามาเลยนะ แล้วพี่ก็กดเพิ่งกดคลิกเนี่ยกดคลิกกดคลิกเพิ่งเข้ามาเล่นเลยไม่รู้อะไร real ๆเลยนะไอคลิปนี้แบบ real ๆเลย <coughs> มันก็เหมือนแบบ simulator ทั่วไปอะครับผมแบบ map คลิกทั่วไปอะคล้ายๆแบบ FPS แบบเนี้ยครับคล้ายๆกันเลยนะ แล้วก็อ๋อแล้วก็คล้ายๆแบบจำลองผลกระทบอะนิเมะนั่นแหละครับผมคล้ายๆกันเลยนะ แต่อันนี้มันมีดาบนะครับผมเยเคดาบโคตรเฟี้ยวนะครับผมดาบลายมังกรนะ ได้มาจาก จักรพรรดิที่4นะครับผมจักรพรรดิที่4นะโคตรเท่ดาบมังกรนะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ฟันชิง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 ไม่ใช่แล้ว ก็เราจะมารีวิว map นี้เลยแล้วกันนะทุกคนก็รู้กันทั่วไปนะว่าไปเป็น map คลิกนะครับผมแล้วก็กด F หรือกดคลิกนะครับผมกดคลิกเย้โคตรเท่มีเอฟเฟกต์ด้วยดูดิเฮ้ยอ่ะเฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อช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 อ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ rebirth โคอยู่ตรงนี้นะเห็นป่ะมันมีสอนด้วยนะ แล้วกด rebirth นะมันคล้ายๆ rebirth เลยครับปุ๊บกด rebirth ได้มา 12 แล้ว อันนี้คือถ้าเรากดปุ๊บมันจะแลกมาเป็น 12 ตรงนี้นะครับทุกคนโคตรเท่เย้เคโคตรเฟี้ยวอ่ะน้องๆ แล้วก็อันนี้ที่สุ่มตัวละครนะ มันใช้เท่าไหร่วะ ดูก่อนนะมันใช้เท่าไหร่ว้ายอันนี้คืออะไรไม่ใช่นี่หว่ากดผิดกดตัว E เหรอโอ้ใช้ 250 เลยเหรอ 250 สีแดง 250 สีแดงทุกคน อันนี้เราก็ต้องกดแลกเหมือนปกตินะทุกคน กดแลกเหมือนปกติเลย มันได้ตีแรงขึ้นนะทุกคน มันจะได้ตีแรงขึ้น แล้วกดคลิกต่อครับ กดคลิกเห็นป่ะมันได้เยอะขึ้นแล้ว มันได้เยอะขึ้นแล้วโอ้ มาฟ้าเกอร์มาฟ้าปุ๊ก มาฟ้าปุ๊กเลยอ่ะทุกคน แล้วก็เราก็ดู ไหนวะ อันแรกมันต้องใช้อะไร นี่ไง15เมื่อกี้มันใช้อะไร200กว่าใช่ไหมงั้นเรากดแลกไปก่อนเลยทุกคน กดแลกไปก่อนนะ อันนี้คือแนะนำเบื้องต้นวิธีเล่นละกันมันก็แบบคล้ายๆแบบคลิกทั่วไปอ่ะเนาะแบบเนี้ยคล้ายๆกันเลย มันก็คล้ายๆระบบเดียวกันนะ ระบบเดียวกันนั่นแหละ แต่มันมีแบบมีดาบนะทุกคนแบบมีดาบด้วยดูดิขึ้นเยอะจัดเลยทุกคนตอนนี้มีเป็นพันปี1,500แล้วเหรอทุกคนตอนนี้โคตรเยอะเลยครับโอ้โหโคตรตื่นเต้นดูดิ2,000แล้วอ่ะได้2,000กว่าแล้วทุกคนตอนนี้แล้วก็กดแรกนะ มันต้องใช้200กว่าใช่ไหมงั้นพี่กดแลกต่อนะมันใช้2,000พี่เอาสัก2,500นะจะได้แลกพอดีนะทุกคนเห็นปะแลกพอดีปุ๊บเราจะได้270แล้ว270แล้วก็แลกตัวละครได้แล้วสิย่าฮ่าแลกตัวละครเลยอันนี้คือคล้ายๆ auto ให้มันสุ่มเองได้ด้วยนะทุกคนให้มันสุ่มเองได้ด้วยให้มันสุ่มเองหรือเปล่าอ๋อไม่ต้องซื้อหรอมันต้องซื้อด้วยหรอ game pass เยอะจริงๆนะแบบเนี้ย ขอได้ตัวดีโอ้ได้ตัวได้ตัวของอะไรวะเนี่ยได้ตัว 25%หรอแป๊บนึงนะมันใส่ยังไงวะกระเป๋าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มันใส่ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับผมมันใส่ได้ทั้งหมด3ตัวนะเดิมๆนะใส่3ตัวแล้วก็ช่องกระเป๋ามี30ช่องนะครับผมวิธีลบก็กดถังขยะปกตินะทุกคนกดลบปกตินะแต่พี่ยังไม่กดลบนะครับผมตัวพี่ยังน้อยอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับมาดูเรื่องของ game pass นะทุกคนถามว่า game pass มัน gift ได้ไหมกดตรงนี้นะครับผม game pass สามารถ gift ได้นะครับผมแบบนี้สามารถ gift ได้นะ game pass มีราคาประมาณนี้นะมีอะไรวะเนี่ย50 Robux หรือโอ้โหเต็มเลย Robux ถามว่าแพงไหม game pass ก็ราคากลางๆแล้วกันแต่สามารถ gift กันได้นะเห็นปะมี gift กันได้ด้วยนะครับผมอันนี้พี่มา real ๆเลย อันนี้คือคล้ายๆกันตีบวกเหมือนเดิมครับตีบวกตัวนะน่าจะเอามากี่ตัวไม่รู้ไม่แน่ใจนะทุกคนโอ้โห มันใช้250เลยเหรอโอ้อันนี้น่าเป็น ทำให้แรงขึ้นนะทุกคนนะแบบตีบวกน่าจะประมาณเห็นปะ1ตัว 13% น่าจะ8ตัวหรือ7ตัวก็ประมาณนี้แหละ 100% น่ะพี่มองว่านะ เราก็ ไปดู map ไปดูพาไปดูเปิด map นะเปิด map อยู่ฝั่งนี้นะทุกคนมันเป็นช่องอุปกรณ์อุกกาบาตนะประมาณนี้โอ้ มันมีหลาย map แล้วนี่มีหลาย map มากเลยครับตอนนี้พี่อยู่แบบหนึ่งนะ ปลดล็อกต่อไปก็205 200,000 250,000นะครับผม250,000นะโหเก็บตังค์อีกกี่ชาติวะเนี่ย อีกเยอะเลยอ่ะอันนี้มันมีแบบคล้ายๆเป็นดาบนะพี่ทุกคนแบบพี่แบบเห็นบางคนแบบถือดาบสีนู่นสีนี้นะทุกคนแบบสีน้ำเงินสีเขียวประมาณเนี้ยโคตรเฟี้ยวมันน่าจะเป็นออร่านะผมมันคล้ายๆออร่าเหมือนแบบAPS นะครับผมแต่เป็นอันนี้เป็นดาบแทนนะแต่โคตรเท่นะ ถ้าใครแบบว่างๆไม่มีอะไรทำก็น่าจะมาเล่นแบบนี้นะน่าจะสนุกน่าดูนะทุกคนประมาณนี้นะครับคร่าวๆพี่ไม่แน่ใจว่ามีระบบ up rank หรือเปล่านะทุกคนพี่ไม่เห็นร้านค้า up rank นะหรือว่าต้องปลดด่านต่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ถ้ามีหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์นะทุกคนปกติ map แบบนี้มันน่าจะมีระบบ up rank แล้วก็อัพพวกการตีบวกตีของนะครับผมแล้วก็อัพวิ่งลงวิ่งเร็วนะ ถ้ามียังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ได้ auto ฟรียังไงใช่ไหมครับทุกคนทุกคนน่าจะสงสัยว่าพี่ครับเอา auto ฟรีมาจากไหนใช่ไหมครับผมนี่หน้าเกมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้นะกดปุ๊บนะครับผมกดปุ๊บเลยกดปุ๊บเลย แล้วเราก็รอแป๊บนึงนะแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมได้ auto ฟรีนะกดปุ๊บได้แล้วอันนี้คือได้แล้วนะ ได้แล้วแล้วก็ออกเกมไปรอบหนึ่งนะเพื่อให้มันรีเกมนะแล้วกดเข้าเกมมาใหม่นะครับผมมันจะได้ auto ฟรีเลย นี่ แล้วมันจะได้ auto ฟรีเลยนะทุกคนเห็นไหมมันติ๊กมันกดดี auto ฟรีแล้วเห็นปะโคตรเฟี้ยวได้ auto ฟรีแล้ว ก็คือวิธีกรอกโค้ดใน map นี้นะ ทุกคนกดตรงนี้นะ กดตรงรูปตรงรูปทองรูปทอง กดรูปทองเสร็จแล้วก็กรอกโค้ดปุ๊บปั๊บเห็นปะมันจะได้แล้วเย้เคได้โค้ดได้ตอนนี้มีโค้ด5โค้ดนะเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมอยากให้มี EP 2 ต่อก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมก็บ๊ายบายครับ see you นะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. แต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงหรือเพื่อน Let me get you off my life, sweetheart, do you know?